แรงที่จะขึ้นเนิน
ปูอะไรนี่
ปูใบ
ขึ้นเขาลงควนนะครับเมื่อกี้
ปูใบเหรอ
ยำปูใบอันนี้
นะครับ
อ๋อ
ตัวนี้
พี่เสิร์ชบอกว่าเราจะต้อง
นี่ปัดกำปูใบ
ขึ้นเขาลง
นะ
เนี่ย
เนินเนี่ยจำนวน 7ครั้งนะครับ 7 เนิน
อันนี้ยำปลาจิงจัง
นะครับวนรอบพื้นที่ของ
น่าร้อยนะ
ยำปลาจิงจัง
ตำบลตะโยโป
ไอ้นี่แกงแล้วนะ
ใช้ระยะทางนะครับ
นี่แกงตอแมะ
แกงตอแม่อ๋อ
6.45 กิโลเมตรนะครับจนถึงจุดเส้น
แกงตอแม่ นี่
ตัก
ชัย
ปลาอะไรนี่
ให้ดูปลากุเรา
นะครับ
ปลากุเลาเหรอ
ลงจากเนินเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ไปตามเส้นทางหลวงชนบทนะ
ไหม
มันเป็นแกงเพชรหรือเป็นเปลือก
ครับเข้าพื้นที่ของหมู่ที่
ไม่
แกง
1นะครับเราก็จะวิ่งใน
เผ็ดไม่เผ็ด ไม่เผ็ด
มันคล้ายๆมัสมั่นเนอะเป็นเปลือกนี่
รูปแบบของการ ค่อนข้างจะ
มันไข่ไข่ก็แล้วแต่มันไม่เผ็ดอันนี้
ลาดเทลงนะครับ
อะ
ไม่เผ็ด
เพื่อที่จะ
นี่ถึงใช้ฟักเลยลูกเกลือ
มาเป็นรอยต่อระหว่าง
มะเขือมะเขือ
หมู่ที่2กับหมู่ที่ 1นะบริเวณ
มันคล้ายๆแกงเพชรเออแกงแล้ว
ไม่
มันคล้ายๆแกงมัสมั่น
สามแยกนะครับสามแยก
แกงกะหรี่
โอท็อป
อ๋อแกงกะหรี่
นะครับแล้วเราก็จะมีเนิน
ชิมดูก่อนให้
อ๋อ
ที่ท้าทายเราอีก
ชิมดู
แกงกะหรี่ปลา
เนินหนึ่งก็คือ
ให้ชิมดูเอาลอง
ก่อนถึงแยกร้าน
ครับ
ดู
บางมีนนะครับก่อนถึงแยกบางมีนตรงนั้นนะฮะจะมีต้องเป็นฮึดใหญ่สำคัญที่สุดเพื่อเราจะได้
เป็นยังไง
โอเคอ๋อเหมือนแกงไงเลยปูอะไรก็เรียกแกงหลอกปูอะไรนะ
มาเก็บแรงเพื่อที่จะผ่อนแรงตอนขาลงนะครับที่
ครับ อ่า
แยกทางเข้าร้านบางมีน
อันนี้แกงส้ม แกงส้มปลากระพง
นะครับอันนี้จะวิ่งสบายๆ
อืม เนี่ย
นะครับด้วยระยะทางประมาณ 300-400
ไอ้นั่นแกงเป็ด
แกงเป็ดเหรอ
เมตร นะครับแล้วเราก็จะมาผ่อนมาเพิ่มแรงอีกนิดหนึ่งนะครับตรงที่
อืม นี่ยังไม่ปิดก็จะมา
หน้าบันไดจัดงานของเราอันนี้ถือว่า
อันนี้แกงขนมจีน
ขนมจีน
ไม่ใช่เป็นเนินสูงมากเท่าไหร่นักนะครับ
แกง
ครับ
ก็ยังท้าทายกับนักวิ่ง
กะทิแกงส้ม
นี่อะไร
แกงส้มอันนี้แกงกะทิ
มือใหม่อยู่ บ้างนะครับ
นี่อะไร
นี่แกงส้มกินกับขนมจีน
แต่ว่าในส่วนของนักวิ่งที่ม
น้ำยา น้ำยาน้ำเคย
ีประสบการณ์หลายงานหลา
น้ำเคย
น้ำเคย
ยเวทีนะครับหลายสนามนะครับก็
น้ำเคยเขาเรียกน้ำเคย
น้ำเคยกับน้ำยา
อาจจะมีทักษะอยู่นะครับแล้วก็ที่
อันนี้น้ำยาอันนี้น้ำเคย
อ๋อนี่
สำคัญเมื่อกี้พี่เสิร์ชแจ้งนะครับในส่วนของการเก็บสถิติปีที่
แกงส้ม
นะ
แล้วนะฮะ
แกงส้มแกงส้มน้ำจีนกินกับน้ำจีน
คนแรกคนที่หนึ่งของการวิ่งนะครับของเรา
แกงส้มนุ่มจีน
ก็ไม่ได้เก็บเป็นสถิติว่าเป็น
แกงส้ม นี่
แกงส้ม
รุ่นไหนนะครับเอาเป็นว่าคนแรกที่เข้าเส้นชัยของ
นี่แกงส้ม เทตัดตัวนึงแหละแกงส้มนะ
แกงส้มอันนี้แกงกะทิ
เราหลังจากปล่อยตัวนักวิ่งไปแล้วนะฮะใช้เวลาในการวิ่งนะครับทั้งหมด 6.45 กิโลเมตรเนี่ย
มานี่เลือกป่าไหนนี่
นะ
มาเลือกป่าไหนเดี๋ยวป่าซื้อเดี๋ยว
ใช้เวลา 22 นาที
เริ่มตั้งแต่หัวเช้า
นะครับ 22 นาทีทีนี้เราจะลองดู
ไม่เลือกขายนั่นคือ
อ๋อเหลือใกล้
นะครับว่า
ลบป่านั้น
นักวิ่งท่านใดจะทำ
เหลือใกล้ที่ 12
ฮะ
สถิตินะครับ
12
ซึ่งเที่ยงคืนเหรอ
ให้ได้เวลาน้อยกว่า 22 นาทีหรือไม่
เดี๋ยวมาซื้อเดี๋ยวมาซื้อ สนใจแกงไงนี่อยู่เดี๋ยว
ยังไงก็เอาใจช่วยกันนะ
แกงตอแม่
แกงตอแม่อะไรแกงตอแม่นายร้อยนะ
ครับ
ร้อยแหละได้กินแกงตอแม่ได้
อีก 10 นาทีนะครับ เช็
ขอบคุณมากมากนะอ่ะ
คตรงนี้เสร็จต้องไปเช็คตรงโน้นอีก
ค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอบคุณ
ยิ้มหวานๆ
ทีหนึ่งนะฮะยังไงก็
ค่ะยิ้ม
ครับ
ขอให้พวกเราได้